I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
วันนี้เราจะไปห้วยสงสัย
ห้วยสงสัยคืออะไร
ห้วยอะไรวะ
My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
ทุกคนสงสัยกันไหมคะว่าทำไมที่นี่ถึงชื่อว่าห้วยสงสัย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าที่นี่เป็นอ่างเก็บน้ำชื่อห้วยสงสัย
อ๋อ
ก็เลยกลายเป็นใช่ห้วยสงสัยแคมป์ค่ะ ส่วนจริง ๆ แล้วเราก็ดูจากในเพจหรือว่าในเฟซมาว่าเขามากันที่นี่
ใช่
แล้วเราก็เห็นชื่อว่าห้วยสงสัย เราก็เลยอยากรู้ว่าทำไมถึงเป็นห้วยสงสัย
มันสะดุดตาเนาะ
ใช่เราก็เลยมาดูว่าทำไมถึงเป็นห้วยสงสัย
To the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
เน็ตแรง อากาศดี น้ำที่เราสูดอากาศเข้าไปอ่ะ ไม่มีกลิ่นเลยค่ะ
คือแบบมันโอโซนแหละเนาะ
ใช่ธรรมชาติมาก
คือแบบ
แล้วก็ ห้องน้ำสะอาด
ห้องสะอาด
เราชอบ สะดวก
มีที่ล้างจานเป็นสัดส่วนด้วยเนาะ
มีที่ล้างจานแยก
อืม
ก็ ตอนที่เราเข้ามาเรามากันตอนกลางคืนแล้วค่ะ ประมาณเกือบ2 ทุ่มนะ ก็โอเคนะ ตื่นเช้ามาก็พอเปิดเต็นท์มาก็หูอ่ะใช่ค่ะ
สดชื่นอ่ะ
มีหมอกหน่อยนึงตอนเช้าแล้วก็เนี่ยตอนนี้เวลา 11 โมงอากาศก็ยังไม่ร้อนนะคะแต่ก็มีแดดบ้าง
ยังไม่ร้อนเลย อืม สำคัญเลยคือที่เราคิดเรากังวลมากเลยตอนแรกคือมันไม่มีไฟเนาะเราคิดว่าเราจะนอนหลับไหม
ใช่ ใช่แล้วก็จะร้อนไหมจะนอนหลับไหม
ใช่ ใช่กลับกลายเป็นว่าไง
ใช่เรานอนหลับเร็วเลยค่ะ
นอนหลับเร็วบรรยากาศดีมากพัดลมต้องปิดเลยอะเนาะ
ใช่ ใช่
มันหนาวอะ
แล้วก็เงียบมา
เงียบมากๆมันเป็น
ก ทุกคนคนที่มาเที่ยวเขาก็รู้กันอยู่แล้วว่ามาเที่ยวแคมป์แล้วมันก็ควรจะทำตัวไงเนาะ
ทุกคนก็ไม่เสียงดังอะพอ 4 ทุ่มปุ๊บก็ปิด
ใช่
ปิดพวกเครื่องเสียงอะไรกันหมดเลยเงียบ
ใช่
บรรยากาศดีตกปลาเออชอบตรงที่ว่าตกปลาได้ด้วยแหละเนาะ
ตกปลาฟรี
ตกปลาฟรีด้วยมีปลาเยอะด้วย
ใช่ตกปลาฟร
อืมี
อ๋อ มันโอเคอะชอบ
อืม
10 เต็ม 10
10 เต็ม 10เลยใช่ไหม
ใช่
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
บรรยากาศดีค่าใช้จ่ายในการ เข้าพักนะคะ หนึ่งคืนละ150 บาท
เออถูกเนาะ
ถูกมาก
ใช่ถูกมากๆเลย
ใช่ก็ฝากเรื่องขยะด้วยว่า
อืม
ถ้ามาแล้วก็เอาเก็บขยะออกไปทิ้งด้วย
ให้เก็บ ใช
เพราะว่ามันจะได้รักษา
่ อืมสภาพเนี้ยไว้นานๆใช่
บรรยากาศดีๆเนาะ ใช่ คนที่อยากจะมาที่เต็นท์นะคะเราพูดก่อนเลยว่าเราอะ ซื้อเต็นท์ครั้งแรก
ใช่
มานอนครั้งแรกกางเต็นท์ครั้งแรกดีที่มีเพื่อนคอยช่วยที่มีเพื่อนมาด้วย
เออ ใช่
แล้วก็ถ้ามาก็สิ่งแรกเลยที่ควรเตรียมมาก็ หนูว่าน่าจะเป็น แบตสำรองไฟอะจำเป็นมากที่สุด
ใช่เผื่อวันไหนมันไม่หนาวอะเนาะ
เพราะว่าเขาไม่มีไฟใช่ไม่มีไฟให้ไม่จำเป็นต้องเต็นท์ใหญ่เต็นท์เล็กๆก็แบบ
อืม ใช่
โยนและกางได้เลย
และที่สำคัญก็คืออยากมาก็มาเลย
ใช่อยากมาก็มาได้เลยเพราะมันใกล้กรุงเทพด้วยนะ3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
ถ้ามีโอกาสเนาะเราก็จะ ไปต่อค่ะเพราะว่า เข้าวงการเต็นท์แล้วอะ
ใช่
เข้าแล้วออกยากหนูต้องไปหาของมาเติม
อันนี้เป็น EP แรกนะ
หนูต้องไปหาของมาเติม
โอเค ถ้างั้นก็เจอกันคลิปต่อไปเนาะ
ใช่คลิปหน้าเราอาจจะเต็นท์เราอาจจะไฟวิบวับกว่านี้
ใช่แล้วเราก็จะตกปลาด้วย
ใช่ต้องเรียนเชิญพี่เบ้ด้วยนะ
สายแคมป์ พี่แฮกไม้ครบ
แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ